ตาอักเสบเพราะว่าไปขึ้นอันที่เกาหลีอะครับงานน้ำ
อ๋อ
เราน้ำไปเข้าตา
โดนน้ำอะไรคะ
โดนน้ำเกาหลีครับโดนน้ำเกาหลี
โดนน้ำฉีดโดนน้ำฉีด
กระบอกใหญ่ไหมครับ
เลยตาแบบตาบวมนิดนึง
กระบอกใหญ่ไหมครับ
กระบอกใหญ่ไหม
ไม่หลายขนาดครับ
จริงๆเราถือเราถือมาเรื่องเลขมงคลอะไรอย่างเงี้ย
ให้เกียรติทูต
เฮ้ยท่านทูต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 อ่ะท่านทูต
เออเอาเรื่องทูตวัฒนธรรมก่อน อ่ะคุณทูต
นี่ไงเราไปทูตไง
อ่ะโอเคครับ
อ่ะอ่ะ อ่ะห้าสี่สามสองเริ่ม
เรยนยอนซิล ครับก็กลับมาในตำแหน่งทูตวัฒนธรรมครับจาก Key นะครับก็คือ K Culture Korea um, Education กับ um, Education of Youth ก็คือเป็นสายของทูตเยาวชนของที่นู่นครับผม
ครับเป็นไงความรู้สึกที่เราได้รับ
อุ้ยก็ผิดเกินคาดเพราะว่าไม่คิดว่าเราจะแบบได้ทำงานอะไรที่มันใหญ่แบบนี้ครับก็ดีดีใจครับเพราะจริงๆอ่ะตูมเป็นคนที่เติบโตกับวัฒนธรรมแล้วก็คนเกาหลีมาเกือบสิบปีอยู่แล้วครับ
อ่าหน้าที่ของทูตนี้เป็นไงคะ
อะไรนะครับ
อะไร
มันมาจากการที่ตูมไปออดิชั่นแล้วได้เดิน Seoul Fashion Week ก่อนเมื่อสองปีที่แล้วแล้วบังเอิญเขาเห็นโปรไฟล์เขาก็เลยเสนอมาเพราะเห็นว่าเราชอบเต้นเคป๊อปชอบแบบโปรโมทเกาหลีอย่างเงี้ยในแพลตฟอร์มของเราก็เลยได้มาเป็น
แล้วคุณก็ไปโชว์บนเวทีด้วย
ใช่ไปล่าสุดไปโชว์มาหูคนแบบเยอะมากตกใจมากเพราะว่ามันไม่มีใครรู้จักเราเลยอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยใช่เขาเขาเขาจอยอยู่เขาจอยอยู่
ไม่มีใครรู้จักเราเลย ไม่มีใครรู้จักเราเลยเราก็ไม่รู้จะเต้นอะไรเราก็เลยเต้น
แต่เขาจอยนะ
Like Jennie
เออ
ใช่ก็โอเคครับเขาก็คงโอ้ตายแล้วเจอกระเทยเต้นก็คง
ในตอนแรกที่เขาติดต่อมาบอกว่า เอ้ย จะให้เราไปเป็นทูตนะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เออ ความรู้สึกแรกตอนนั้นเป็นยังไง
คือตอนแรกอ่ะเขาติดต่อมาแต่ตูมอ่ะยังไม่ได้มีลายลักษณ์อักษรตูมเลยยังไม่ได้ตื่นเต้นอะไรแต่ปรากฏว่าเขาไปอัพในเว็บไซต์เลยแล้วผู้จัดการพี่หอมน้องเนยอ่ะส่งมาว่ามาตูมเธอได้เป็นทูตนะตูมก็ไม่รู้ตูมก็เลยโพสต์ไอจีให้คนแปลก็เลยสุดท้ายเพิ่งมารู้ในโซเชียลว่าตัวเองได้ถูกแต่งตั้งครับแต่ว่าพิธีขึ้นรับอะครับก็คือเมื่อเดือนที่แล้วครับที่ขึ้นไปรับบนเวที
เออ อ่าแล้วแล้ว
คือกลายเป็นว่าเรารู้จากการที่เขาประกาศไปแล้ว
ใช่มีการประสานไว้เกือบสองปีแล้วครับแต่ว่าเพิ่งรู้ว่าเราจะได้ดำรงตำแหน่งเนี้ยจากสองปีหลังจากนี้ไปอีก
หน้าหน้าที่หน้าที่ของทั้งคู่ต้องทำไงบ้างฮะ
อ่าเผยแพร่วัฒนธรรมที่ดีงามอย่างประเทศไทย ให้สู่สายตาสากลโลกโดยเฉพาะเกาหลีอยากให้ทุกท่านรู้ว่า Thailand is such an amazing land ครับ
พี่ตูมแล้วกับการทำหน้าที่เป็นดีเจในวันสงกรานต์
อะไรนะจ๊ะ
ทำเป็นดีเจ
ดีเจ
เป็นดี
เป็นยังไงบ้าง
การประสบการณ์ของเกาหลี
ก็ที่เธอขึ้นนั่นแหละ
อ๋อหมายถึงที่นู่นเหรออุ้ยเราเคยเห็นเนาะแต่แบบงานแบบ fest แบบ water bomb อะไรอย่างเงี้ยแต่โชคดีที่ตูมมีภูมิจากการที่ตูมเคยขึ้นไปบิวที่มหาสงกรานต์บ้านเรา จริงๆมันไม่ได้แตกต่างกันเลยครับเพราะว่าจริงๆอ่ะงานที่ตูมขึ้นนะครับมันมันเป็นงานที่เขาร่วมมือกับทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยเอาการแสดงของประเทศไทยไปโชว์ด้วยเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าไม่ได้แปลกมาจากบ้านเราเท่าไหร่แต่เพียงแค่คนที่อยู่หน้าเวทีหน้าตาดี
อ๋อ นี่คือหน้าที่ของทูต
หน้าที่ของทูต
เอ่อคือนำเสนอความ
โอเค
แล้ว
ความเป็นไทย
แล้วลักษณะการเผยแพร่วัฒนธรรมแบบไหนครับ
อ๋อจริงๆเพลงครับส่วนใหญ่จะเน้นเพลงเดี๋ยวตูมจะมีเพลงกับทางเกาหลีด้วยนะครับใช่ในนามทูต
โอ้ย
เป็นเกาหลีเลยเหรอ
เน้นใช้ปาก
เน้นร้องครับร้องถามจริงพี่ๆนักข่าวรักตูมอยู่ใช่ไหม
ก็คือจะเป็นเพลงไทยผสมเกาหลี
ไม่ที่เป็นห่วงไงเพราะว่าเพราะว่าถ้าไปเกาหลีแบบเสียงไมค์เมยมันอาจจะต้อง test ไง
เออแบบเราไม่ได้
อ่า
test ไง
เราเราไม่ได้จูนเอง
ลง ลงเสียงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เทสยังไงเทสยังไง
test ไงไมค์
มันจะต้องมีลูกเพื่อนแบบเป็นไทยไหม
ไม่ไม่เป็นเพลงแบบที่ฮิตฮิตไวรัลง่ายๆใน TikTok แบบแสดงความเป็นตัวตนเราสนุกสนุก อะไรนะครับ
มีแจมกับศิลปิน featuring กับใครไหมคะ
โอ้ยังไม่รู้ครับยังไม่รู้ยังไม่รู้
แสดงว่าที่เห็นเรียนภาษาเกาหลีก็เพื่อฝีมือเลย
เอาจริงๆภาษาเกาหลีอะตูมอยากเรียนไว้อยู่แล้วเพราะว่าตัวตูมเองอะครับอยากจะขายลิขสิทธิ์รายการเราไปทางต่างประเทศก็เลยเรียนเพิ่มเฉยๆครับเพราะว่าจริงๆเราชอบอะเวลาดูซีรีส์เราก็ชอบอยู่แล้วไงครับผมก็เลยเรียนเพิ่มเท่านั้นเองครับ
อาเบรกซับหน้าหน่อย
โอเคซับหน้า
โอเค
โอเค
โอ้ตายแล้วมันเรียวมากเลยเหรอ
ซับหน้าแล้วเปลี่ยนเรื่อง
โฆษณาเข้าโฆษณาเข้าดีอ่าอ่า
เออโฆษณาเข้าได้นะครับ
อ่าใช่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 เออไม่เอาได้ตัดง่ายๆเพราะเดี๋ยวเรื่องต่อไปมันต้องตัดอีกเรื่องไง
อ่า ตรง
ไงขอบคุณพี่
ตรงคางด้วยนะ
เออ
ถึงไม่ได้เกาหลีแต่ไทยแท้นะ
ๆผมรักเวิร์กพอยต์นะครับ
อันนี้ห้าหกนะห้าหก
ห้าหกนะเอ้ย
โอเคครับ
อ่ะ
เข้าเข้าเรื่องแล้ว
ครับเปลี่ยนเรื่อง
เมื่อกี้คือเป็นโฆษณาสั้นค่ะ
อ่ะ
เอาเรื่อง
เรื่องดีๆไปแล้ว
อ่ะเริ่มเลยค่ะเรื่องนี้ก็ดีค่ะ
เอาล่าสุดคือเพื่อนเรา เพื่อนเราคุณดิวเขา
เอ้าทำไมอ่ะ
มาทำมาหากินแบบว่าอย่างแบบว่าสู้สุดชีวิตอีกครั้ง
เปิด เปิดออเดอร์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ตูมยังไม่ได้มีโอกาสชิมนะแต่เห็นเพื่อนลงเห็นกุ๊กกิ๊บรีวิวอะไรเงี้ยก็ดีใจครับเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่จริงๆตอนนี้ศิลปินดาราเขามาขายอาหารกันเยอะมากๆตัวมะตูมเองก็มาหมูฝอยหมูสวรรค์นะครับที่บูธ
ตรงไหนอยู่ตรงไหนตรงไหน
อยู่บูธตรงเนี้ยบูธตูมสนิทครับ
ราคาเท่าไหร่ค่ะคนไม่รู้
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวแจกให้ฟรีเลยครับมา คือคือจริงๆอ่ะตูมมองว่าตอนเนี้ยคือจริงๆอ่ะอย่างวันนี้พี่อาร์ตพศุตม์ขายหมูกรอบก็มาคือตูมมองว่าตอนเนี้ยศิลปินดาราครับเริ่มหาอาชีพที่สองที่สามแล้วเพราะว่างานในวงการอ่ะอย่างที่รู้ๆกันมันก็เริ่ม down ลงอีเวนต์มันก็น้อยลงนี่ตูมไม่ได้เจอพี่ๆสื่อเยอะมันอย่างเงี้ยมันนานมากแล้วนะก็เลยรู้สึกว่าแบบเนี้ยดีที่เพื่อนเราออกมาหาลู่ทางเพิ่มเติมในการใช้หนี้ของตัวเองครับ
เออมาตูมรู้สึกไงเวลาขายของคนมองว่าดาราขายของแล้วมันราคามันค่อนข้างที่จะแบบว่า
แต่มันก็
แพงบ้างอะไรบ้าง
อืม ตรงนี้ตูมมองยังไง
อืมพูดตรงๆได้ป่ะไม่รู้สึกอะไรเลยอ่ะเพราะว่าคนที่เขามาตัดสินเราเขาไม่ได้มาช่วยจ่ายค่าน้ำค่าไฟเราอ่ะ
อ่า
จริงๆนะพี่เอาตรงตรงตรงถามพี่กลับพี่รู้สึกว่าที่บอกว่าโถเป็นนักข่าวก็แค่เป็นนักข่าวไม่มีจรรยาบรรณสมมติว่ากลับแบบเนี้ยพี่รู้สึกไงอ่ะ
ยิ้ม
ใช่เพราะว่าลึกๆเรารู้ว่าเราทำอะไรพี่รู้ว่าพี่ทำงานตรงไหนเพื่ออะไรเพื่อใครเพราะฉะนั้นนะตูมเลยไม่สนใจกับการที่ใครจะมองว่าเฮ้ยตกอับแล้วแล้วมาขายหมูตูมเป็นทูตอยู่เกาหลีแต่กลับมาไทยตูมมาขายหมูอยู่ในตลาดพี่อ้ำมันก็คือชีวิตอะครับมันคือชีวิตของตูม
อ่า ไม่งั้นถามว่าธุรกิจของตูมตูมเลือกยังไงเพื่อให้มันรู้สึกว่าไม่ให้เสียชื่อความมะตูม
ตูมเลือกยังไงให้มัน
เลือกเลือกเลือกผลิตเลือกสินค้ามาขายอ่ะ
อ๋ออันดับแรกคือเป็นเรื่องอันที่เราชอบก่อนมันต้องเป็นสิ่งที่เราชอบก่อนกินแล้วรู้สึกอร่อยแล้วคุณแม่ชอบเพราะว่าคุณแม่เป็นคนขายลูกเป็นคนลงทุนแต่แม่เป็นคนลงแรงแล้วตูมรู้สึกว่านี่น่าจะเป็นธุรกิจแรกที่ตูมกับคุณแม่ทำด้วยกันด้วยก็เลยรู้สึกว่าโอเคอยากให้ support นะครับจริงๆแล้วเปิดตัวที่งานตลาดพี่อ้ำเป็นที่แรก
อ๋อ
ยังไม่ได้ไปเปิดที่ไหนเลยก็อยากจะให้ลองครับ
มัน มันเป็นหมูอะไรยังไงไหนลองยังไง
มันเป็นหมู ส่วนสะโพกทั้งหมด
ได้สองกล่องแล้วเนี่ย
เฮ้ย
แล้วปกติอะเวลาเขาทำหมูฝอยอะเขาต้อง drain น้ำมันออกด้วยการเอาเครื่องปั่นให้น้ำมันออกแต่ของตูมอะถ้าเกิดปั่นให้น้ำมันออกเลยอะน้ำมันมันจะไปจับที่อื่นทั้งหมดเลยตูมเลยต้องการเอาให้เขา
อ่า
drain น้ำมันแบบธรรมชาติโดยการที่เอาเขาใส่แล้วจากนั้นฟอยล์ปิดและเจาะรูแล้วตะแคงให้น้ำมันหยดมาทีละหยด
เฮ้ยนี่ทำเองจริงอ่ะ
ใช่ครับ ใช่เพื่อให้มันแบบคุณภาพออกมาดีขึ้นกว่าเดิม
สมแล้วที่เป็นทูตเกาหลีแดจังกึมมาก
แดจังกึม
อืมแดจังกึมมาก
ก็ก็ต้องขอบคุณแดจังกึมที่สอนสูตรนี้มาให้ตูม
แต่ว่าเรา
มาฝั่งนี้บ้างดีกว่าฝั่งนี้ไม่น่าคุย
แป๊บนึงฝากร้านเสร็จแล้วมึงจะไม่คุย มะตูม แล้วเป็นไงบ้างแล้วพอเห็นดิวเห็นกุ๊บกิ๊บรีวิวของดิวแล้วเราเป็นไงบ้าง
ก็โอเคนะมันเป็นยังไงอ่ะก็รู้สึกดีใจที่เพื่อน support กันจริงๆอ่ะคนเราอ่ะเวลามันเจอวิกฤตอ่ะมันจะรู้เนี่ยแหละว่าเพื่อนคนไหน support แล้วก็อยู่ข้างเราบ้างก็ดีใจครับที่เห็นเพื่อน support กันละกันครับ
แต่ว่าอย่างบางทีพอดาอย่างที่ตูมบอกว่า ตอนนี้ดารามาหาอาชีพเสริมโดยการเป็นแบบขายของ แต่คนก็จะบอกว่าอุ้ยพอของดารามันจะราคาแบบเกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยสำหรับตูมตูมรู้สึกอย่างนั้นไหมว่าเราเราเอา
อ่าอ่า
เอาความเป็นดารามาขายเป็นแม่ค้าหรือเปล่า
คือแน่นอนแหละไม่มีใครขายของแล้วไม่มีกำไรเนาะทุกคนทำธุรกิจไม่ต้องดาราหรอกครับทุกคนบวกกำไรหมดนะอันนี้อันนี้พูดใน fact นะครับสิ่งสิ่งที่สำคัญก็คือมันต้องดูเรื่องของวัตถุดิบด้วยอะอย่างบางคนบอกว่าโอ้โหราคาสูงจังแต่พอไปดูวัตถุดิบแล้วโอ้โหเขาใช้หมูสามชั้นแบบดีเขาใช้แบบของผักสดนำเข้าออร์แกนิกอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็มี
เออ อ่า
detail ของแต่ละแบรนด์ไม่เหมือนกันใช่ไหมครับแต่ส่วนตัวตูมอะตูมมองว่า ถูกแพงอ่ะมันไม่ได้มีใครตั้งราคามันอยู่ที่ใจเราถ้าของอร่อยแพงแค่ไหนเราก็มองว่าถูกของถูกบางอย่างกินไปไม่อร่อยเราก็รู้สึกว่ามันแพงเพราะฉะนั้นตูมไม่มีความเห็นกับตรงนี้
แปลว่าจริงๆแปลว่าจริงๆคือต้องมามาลองลิ้มชิมรสแล้วก็
ใช่คือทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะคุณจะบอกว่าถูกว่าแพงอ่ะคุณลองชิมก่อนอย่างของตูมนะตูมขายกระปุกใหญ่อ่ะแปดร้อยนะ แต่ หนึ่งพัน นะครับก็คือ หนึ่งพัน หนึ่งพัน หมายถึงว่าหนึ่งกิโลเลย
หนึ่งกิโล
ขายเป็นโลขายยกโลเลยเนื้อหมูแปรรูปหนึ่งโลแปดร้อยบาทสำหรับตูมนี่คือถือว่าโคตรจะคุ้มแล้วนะครับ
ซึ่งพอ พอถ้าคิดตามหมูปกติก็
ใช่เพราะตอนคุณต้องยอมรับก่อนว่าทุกวันนี้ข้าวของในตลาดมันราคาสูงด้วยสถานการณ์เศรษฐกิจบ้านเราด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วยเหลือได้ช่วยเหลือกันดีกว่าครับตุ้มเชื่อว่าร้านทุกร้านน่ะไม่มีใครอยากขายของแพงเอาเปรียบลูกค้าหรอกทุกคนอยากขายอยากขายของได้กันหมดแต่เนื่องด้วยเศรษฐกิจตอนนี้มากกว่าดาราโชคดีที่มีชื่อเสียงเป็นใบเบิกทางทำอะไรก็ไม่ต้องลงทุนจ้างโปรโมทด้วยตัวเองได้เลยอันนี้น่าจะเป็นข้อดีของคนมีชื่อเสียงแต่สุดท้ายแล้วเราไม่สามารถเอาชื่อเสียงเราไปแลกหมูฟรีที่ตลาดได้อยู่ดีนะครับ
แล้วตูมตูมรู้สึกไงหลายคนบอกว่าซื้อของดิวเพื่อเป็นการช่วยดิวใช้หนี้เพื่อเป็นการให้กำลังใจเขาไปในทางอ้อม
support เขาไปอีกทาง
ตูมใช้คำว่าสนับสนุนดีกว่า
อ่า
จริงๆก็มองมุมนั้นได้ครับมองมุมนั้นได้ครับ
แล้วแล้วตุมจะมีแพลนจะสั่งไหมจะสั่งจะสั่ง
ส่วนตัวได้คุยอะไรกันหลังไมค์บ้างไหมคะ
เขามันโซเอาก่อนตูมกด
เอาละอุ้ย
สั่งไม่ทัน
ไม่ทา
รอบหน้า
รอบหน้าเขาทำเป็นล็อตๆเลยกว่าใช่ครับ
แต่
เอาแต่ว่าเราติดตามตลอด
แต่แต่แต่มัน
อะไรนะครับ
แต่มันมีมีแบบดราม่ามาบ้างอะไรเงี้ยว่าแบบไม่สมราคาไม่อะไรประมาณเนี้ยแบบ
เออ ไม่ของของของ
มันจริงๆตูมว่ามันไม่ใช่แค่ดิวมั้งทุกคนที่เป็นดาราโดนหมดหรือแม้กระทั่งตรงนี้ก็เคยโดน คนที่เพิ่งสัมภาษณ์เมื่อสักครู่ร้านพี่เอ
อ่ะเหรอ
คือคือทุกคนก็เคยโดนเรื่องของราคาว่าเฮ้ยทำไมในท้องตลาดมาราคานี้ พอดาราขายมันมาราคานี้ แต่ตูมถึงบอกว่าต้องไปดูถึงคุณภาพ แต่สั้นๆ ง่ายๆ เงินอยู่ที่บัญชีเราปากอยู่กับเรา ถ้าเราสั่งมารู้สึกว่านี้ไม่คุ้ม ที่ต้องทำคือไม่ต้องสั่ง ก็ไม่ต้องสั่งต่อหลังจากนี้เท่านั้นพอครับ
พี่พี่ดิวมีการคุยอ่า
ไม่มีครับ
หลังบ้านกับ
ไม่มีไม่มีคุยกับผม
อ่ะ
อ่ะเอามาตุ้มไหนลูกหน้า
เสร็จแล้วเหรอ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพี่
ขอบคุณครับ
พี่พี่ตูมอีกเรื่องหนึ่งที่เราพูดภาษาในเรื่อง
อัดคลิปสามภาษา
อ๋อครับ
เออ
ที่ออกมา call out
ใช
เอออัน่นั้นก็
ครับผม
ตอนนั้นคือทำไมถึงเลือกตัดสินใจ
มาก
ตอนนั้นอยู่เกาหลีพอดีแล้วก็ คือเราก็เห็นฝั่งนู้นเขาออกกันมาโคมโคมโคมเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยคือตูมมองว่าจริงๆตูมไม่ได้ออกมาโจมตีทางประเทศเพื่อนบ้านหรือประเทศไหนเลยนะครับ ถ้าเกิดตั้งใจฟังจริงๆอ่ะตูมอยากแชร์ข้อมูลที่ทางสื่อของเราแชร์บ้าง เพราะว่าพลังสื่อมวลชนบ้านเราอาจจะไม่แรงเท่ากับพลังโซเชียลบ้านเขาณเวลานั้น และมันเป็นช่วงสถานการณ์ที่เป็นเรียกว่าสงครามอะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากกับการแชร์ข้อเท็จจริงและข้อมูล ตูมกลัวว่าต่างชาติเพราะตอนนั้นตูมอยู่เกาหลีพอดีคนเกาหลีก็มาถามว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้วเราไปโจมตีเขาก่อนหรออะไรอย่างเงี้ยมันมันมีนะ มันมีคนตั้งคำถามนี้ขึ้นมาไอความจริงคืออะไรอ่ะตูมไม่ได้อยู่ตรงชายแดนตูมไม่รู้หรอกครับแต่สิ่งที่ตูมรู้ก็คือตูมเชื่อเหลือเกินว่าประเทศเราเป็นประเทศที่ compromise ได้ เป็นประเทศคนไทยอ่ะเอาจริงๆนะ เราไม่มีทางอยากจะไปหาเรื่องใครก่อนถ้าไม่มีใครมาละลานเรามันคือ base ของเราอยู่แล้วอะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของข้อกฎหมายหรือเรื่องของอำนาจผู้ผู้เรียกว่าอะไรอ่ะผู้ใหญ่ตูมไม่สามารถไปก้าวล่วงได้แต่แต่ในฐานะประชาชนคนไทยตูมไม่ได้ออกมา call out ในฐานะที่ตูมเป็นดาราตูมออกมาในฐานะที่ตูมเป็นคนไทยคนหนึ่งที่อยากจะแชร์ข้อมูลที่ถูกต้องให้ต่างชาติทั้งสามภาษาได้รับรู้เลยว่าประเทศไทยไม่ได้แย่และไม่ได้รุนแรงขนาดนั้นนะครับ
จริงๆตูมได้คุยกับเพื่อนไหมว่าเขารู้สึกว่าประเทศไทยเพราะเขาบอกว่าคนเกาหลีรักประเทศไทยมาก
คือตูมโชคดีที่ตูมมีเพื่อนที่เวียดนามที่สนิทที่เกาหลีที่สนิทแล้วคนเกาหลีเกินครึ่ง support support หมายถามว่า support แล้วก็ส่งกำลังใจให้ประเทศไทยเยอะมาก จริงๆในคลิปอะตูมพูดเกาหลีไม่ได้นะครับแต่เพื่อนเกาหลีตูมอะครับเรียบเรียงมาให้ตูมพูด ใช่ก็คือมันมีการช่วยเหลือด้วยเพราะว่าเขาก็ต้องการจะบอกให้ทุกคนรู้ว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วประเทศไทยเราไม่ได้เป็นฝ่ายละลานหรือเป็นฝ่ายรุนแรงนะ อันนี้คืออยากให้ต่างชาติเข้าใจ เพราะว่ามันมีผลต่อภาพลักษณ์ประเทศ และมีผลต่ออุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของประเทศมากๆนะครับในเคสนี้ เท่านั้นเลยครับ
คือแปลว่าในเคสของตูมคือเราแค่อยากจะสื่อสารออกไปว่าอ่าว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันเป็นยังไง
ใช่ ใช่คือตูมมองว่าต่อให้ตูมพูดได้ไม่ต้องสามภาษาหรอกร้อยภาษาแต่ตูมเงียบมันก็ไม่มีประโยชน์อะพูดกี่ภาษาก็ได้ครับ ขอแค่ออกมาปกป้องประเทศสักนิดตูมก็พอใจแล้ว แต่ว่าตูมก็ไม่ได้อยากให้ทุกคนไปต่อว่าหรือไปเปรียบเทียบกับคนที่เขาไม่ได้ออกมานะ เพราะว่ามันยังมีเพื่อนศิลปินหลายคนมากที่เขาไม่ได้ออกมาหน้าบ้าน แต่เขาทำหลังบ้านเยอะมากเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่ของคนไทยอ่ะไม่ต้องมารอให้ใครออกตัวคุณออกเท่านั้นพอครับ
พอพี่ตูมออกมาพูดโดนฝั่งนั้นโจมตีไหมคะ
โอ้โก็โดนครับคือ follower หายไปประมาณเกือบแสนแล้วตอนนี้มันลดลงขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันแต่ว่าเอาจริงมันก็ follower มันก็ไม่ได้กินได้อีกอะอ่ะทุกพูดก็พูดและอีกอย่างหนึ่งมันเหมือนคัดคุณภาพคนด้วยถ้าเกิดคุณคุณ unfollow ตูมเพียงเพราะว่าตูมรักชาติและออกมาปกป้องประเทศตูมตูมต้องปล่อยให้คุณไปอะครับตูมทำอะไรไม่ได้
แล้วแล้วตูมมีวิธีรับมือยังไงกับทัวร์บ้านเพื่อนบ้าน
ทัวร์บ้านเพื่อนบ้าน
ง่ายๆเลยนะเขาจะเขียนมายาวแบบยาวเป็นหน้ากระดาษมากอะสิ่งที่เราเอาคืนเขาได้เลยอะคือสไลด์แล้วลบ เพราะว่าเราใช้เวลา ศูนย์จุดห้า วินาทีในการสไลด์ลบแต่มึงใช้เวลาเป็นหลายนาทีในการเขียน value มันต่างกันแล้ว แล้วมึงพิมพ์มันต้องหลายภาษากูสไลด์ปุ๊บปุ๊บใบ มันมันง่ายเหมือนกันครับ
แต่ไม่รู้สึกอะไรเพราะว่าแปลไม่ฟังไม่ออกแปลไม่ออก
ไม่อ่านด้วยซ้ำเพราะว่าตุมตุมอ่านไม่ออกเพราะว่าตุมรู้เลยว่าแต่ว่ามันก็มีอ่าชาวต่างชาติบางคนหรือว่าประเทศเพื่อนบ้านบางคนที่เขาอะมาคอมเมนต์เชิงแบบไม่อคติอะแบบให้ข้อมูลด้วยนะมันมันก็มีเหมือนกันนะคือตุมมองว่าคนในชาติเขาบางคนก็ไม่ได้ชอบกับกับผู้นำของบ้านเขาเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราก็พยายามที่จะให้ทุกอย่างมันมาถึงจุดกลางที่สองประเทศกลับมาหันหน้ามองกันได้แต่ว่าถ้าเกิดวันนี้มันยังเป็นไปไม่ได้ตุมรอว่าใช้เวลาดีกว่าแต่สุดท้ายแล้วครับอยากเน้นย้ำในเรื่องว่าไม่ว่าประเทศไหนจะโจมตีหรือไม่โจมตีเราคนไทยต้องไม่โจมตีกันเองและสามัคคีกันให้มากที่สุดในช่วงสถานการณ์แบบนี้ครับ
สมมงท่านทูตมา
สมมงทูต